เอาเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้บรรยากาศช่วงเช้า
ค่ะ
เนาะครับเนาะ วันที่ 11
11 ค่ะ
เนาะครับเนาะ วันที่ 11
วันที่ 11
มาฟังว่ามื้อนี้เพิ่นนัดกันไว้ ว่าสิไปเอาปู่องค์สังกัจจายน์ขึ้นเนาะครับเนาะ ก็แม่ครูเพิ่นมีข่าวแจ้งพี่น้องด้วยครับเด้อ เอา สวัสดีครับแม่ครูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ทุกคนทั้งบ้านเด้อ
ค่ะ
แต่มื้อนี้แม่ครูสิไปอัญเชิญเพิ่นเนาะ อันเว้าก็เฮ็ดพิธีอัญเชิญ
ครับผม
ปู่สังกัจจายน์ขึ้น ปู่ก็ว่าถึงเวลาแล้ว แล้วก็คุณจีรพัฒน์
คุณจีรพัฒน์
ค่ะ ผู้เพิ่นเคยซอย
โอ้ คุณ
เฮ็ดหอระฆังนะคะ หอระฆังงวดก่อน งวดนี้เพิ่นก็ซอยคือเก่า
ครับผม
เพิ่นก็ว่าให้ผู้อื่นทำบุญนำเนาะแม่เนาะ ว่าซั่น หนูก็สิวางเงินให้ก่อน ว่าซั่น วางปัจจุปัจจัย หนูก็อยากซอย ได้ยินว่าเสียพระสังกัจจายน์ขึ้น ว่าซั่น ค่ะ หนูขอร่วมเป็นเจ้าภาพนำเด้อ คุณจิรพัฒน์พร้อมครอบครัวนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยจัดการโอนเงินมาเรียบร้อยละ เมื่อวานนี้ก็ได้ แม่ครูก็สิดำเนินงานมื้อนี้คืออัญเชิญเพิ่นเรียบร้อย ก็สิมีปู่ใหญ่เฮาล่ะ พาเฮ็ดพา
ครับผม
ขอเนาะ แล้วก็แม่ครูเพิ่นว่าด้วยบุญบารมี คันนั่นก็เพิ่นว่ามันขึ้นยากอยู่เด้ แต่งวดก่อนๆ หลายปีแล้วล่ะ ปู่ลาวเฮ็ด ลาวเอารถแมคโคร รถอิหยังมาดันมาจกหักว่าซั่นแล้วว่า ก็เลยเอาขึ้นบ่ได้ หลังเพิ่นก็เลยเป็นเดิ่นๆ จักหน่อยแล้วว่า ปู่ว่าเดี๋ยวอันบัดนี้สิแม่นถึงเวลาแล้วติว่าซั่น ปู่ว่าไก่หอมหวนมาเว้าลองเบิ่ง ปู่ก็สิพาเฮ็ดว่าซั่น ให้พาลูกพาหลานเฮ็ด สายบุญเฮ็ด อาจสิถึงเวลาเพิ่น เพิ่นก็อาจสิอยากขึ้นมาแล้วเนาะ
ครับผม
ถึงเวลาแล้ว บัดนี้พญานาคก็ไก่ก็ขอนแล้ว เว้าก็เว้า
มอแล้ว
เออ ใกล้มอแล้ว บัดนี้ก็สิเอาขึ้นมาบูรณะ อันใดมันหัก มันขาด มันเพ มันพังจังซี้นะ
ครับผม
เออ อันลูกศิษย์ลูกหาสายบุญปู่ก็ เพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ผู้ละ 100 200 เพิ่นว่าอยากเฮ็ดนำ ได้ยินแม่ครูว่าสิ อย่าเอาเพิ่นขึ้นมา โอ้ย ผู้ข้าขอห้อยขอแขนนำเด้อว่าซั่น เอฟซีก็ได้ค่ะ แม่ครูก็รวบรวมกันละ ไป ขั้นแรกก็คือสิให้เพิ่นอันนั้นลองเบิ่ง เพิ่นสิเฮ็ดวิธีใดก็บ่ฮู้จักกัน สร้างหั้นนะ
แล้วแต่เพิ่นสร้างเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ แล้วแต่สร้างเพิ่น คือความหมายว่าเฮาสิเฮ็ดพิธีอัญเชิญ
ครับผม
แต่ว่า
บอกกล่าวปู่เนาะ คือแม่ครูเพิ่นสิเป็น
ค่ะ
บอกกล่าว
แม่น สิบอกสิกล่าว เพราะว่าเพิ่นว่าหามีบุญเก่าบุญใหม่เฮาบ่ฮู้จักดอก แม่น บ่มีไผฮู้จัก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ บัดนี้แม่ครูก็เลยว่าคันอาจสิถึงเวลาแล้วล่ะ เฮาก็จั่ง ไปเว้าไปนั่น แต่ว่าแม่ครูไปเว้าเทื่อนึงแล้วเด้ไปเว้าแล้วไปย่างสามรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ไปเห็นเลขเนาะเว้าก็เว้าไปเห็นอยู่บ่าไหล่เพิ่นเนี่ย
ค่ะ
อยู่เหง้าแขนเพิ่น
ครับผม
94
ยังคือเก่าเนาะค่ะแม่ครู
ค่ะ ยังคือเก่า แล้วก็มีคนฝันเกี่ยวแม่ครูหลาย
ค่ะ
ฝันเกี่ยวแม่ครูว่าซั่น แล้วก็ฝันว่าแม่ครูไปบอกตัวนี้ละ 94 ว่าซั่น เพิ่นว่าหัวใจหักป๊าบ บัดนี้พอดีได้ยินแม่ครูมาว่าเห็นอยู่บ้านเนี่ย เพิ่นฝันเกี่ยว หนูก็ฝันดีเด้แม่ว่าซั่น คุณน่ะบายศรีเทพมาแล้วงามหลาย
พอปู่สั่ง
โอ้ย จะมันสวยงาม ปู่สั่งมื้อนี้ เพราะว่าคารวะเพิ่นมื้อนี้
ค่ะ วันนี้วันที่ 11 เนาะค่ะแม่ครูเนาะ
ค่ะ วันที่ 11 มื้อสันวันดี อากาศก็ดี ฝนตกหมดคืน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เซาตกแล้ว
ครับผม
อากาศดีแล้ว กะว่าสิไปรำถวายปู่ ปู่ว่าอย่าฟ้าว
ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดพิธีผลไม้เก้าอย่าง
ยังคือเก่า
คือเก่า เคียงเก่า เคียงเก่าคือเก่า บายศรี เอามาโซ่แน่ บายศรีแล้วไป บายศรีเทพ ปู่ว่าเอาบายศรีเทพ นี่แหละ
ค่ะ
เห็น 94 นะครับเนาะ ก็ระวังเอาพี่น้องเด้อ ระวังกลับหัวเอา
มันตรงกันกับอายุแม่ครูไหม
อายุแม่ครูก็ 49 บ่แม่น 94 เด้
โอ้ บ่แม่นเด้อเตี้ย อายุเตี้ย
มันกับพี่น้อง
เออ
คนก็ฝันเกี่ยว ฝันแม่ครู ผู้ลางคนก็ฝันว่า คนเต็มบ้านแม่ครูแม่ว่าซั่น ฝันว่าถึงได้แม่ครูเอาของแจกคนว่าซั่น อาจสิแม่นอายุหื้อจังได๋ ทั้งฝันเกี่ยวว่าอันแม่ครูพาไปหั้นไปนี่ อันคนฝันเกี่ยวหลายงวดนี้ แต่ว่าจักสิเป็นจังได๋ หื้อสิเป็นจังบุญเฮาได้เอาเพิ่นขึ้นเนาะ
ครับผม
อันแท้ก็สิมีบุญร่วมสร้างนำกันกับเอฟซี แม่ครูก็เป็นสะพานบุญให้สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ได้มีบุญร่วมสร้าง แล้วก็เอฟซีฝากปัจจุปัจจัยมา ฝากเงินฝากคำมา แม่ครูก็ได้ไปสร้างวัดนั้นวัดนี้
สร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ กำลังสร้างเนาะ มหาเฮง
ครับผม
หอระฆังก็กำลังบูรณะ
แม่น
ครับผม
แล้วก็เพิ่นก็จะปูกระเบื้องไปเบิดพุ้นล่ะ
ปูกระเบื้องไปเบิด เฮ็ดให้มันแล้ว
แม่น
ครับผม
เฮ็ดให้มันแล้ว แม่ครูก็สิเฮ็ดเรื่อยๆ เพราะว่าทั้งรอบข้างนี่ก็ต้องทาสี
คือต้องมา ครับผม เข้านำกันนะ
ค่ะ มันก็ต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จเสร็จสิ้น บ่แม่นว่าพญานาคแล้ว แล้วสีของเราทาทั้งข้าง มันบ่เป็นท่า เพิ่งสิได้ติดปูกระเบื้องให้เรียบร้อย แล้วก็รอบโบสถ์นี่อันใดชำรุดแด่ แม่ครูก็สิ
หน้าต่างเนาะค่ะแม่ครู
จัดการไปนั่นล่ะ เฮ็ดไปเทื่อละขั้นละตอน แต่ว่าอย่าใจฮ้อน เพราะว่ามันเฮ็ดเทื่อเดียวมันก็บ่แล้วเนาะ มันก็ใช้เวลาจักหน่อย บ่จักฟ้าฝนมา
มีปัญหาฝนพร้อมกัน
เออ คันฝนมาแด่ช่างก็ได้หยุด
ครับผม
มันก็ติดบ่ได้ละ ติดเจ็ดมันว่า อันนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับผม
เออ สิได้ออกไป จักหน่อยก็สิได้ออกไปค่ะ
ครับผม ก็รอเบิ่ง
มาได้ออีนางมามา
บรรยากาศนำกันครับผม
โอ้ บายศรี
เอาบายศรีมาเบิ่ง
ครับผม
บายศรีเทพเป็นจังได๋ มาให้เพิ่นเบิ่งฝีมือนาง โอ้ ฝีมือนางนาคใหญ่เด้ โอ้ มางามแท้ นี่ล่ะค่ะ บายศรี อันนี้คือ
อันนี้เขาเรียกบายศรียังไง
อันนี้บายศรีเทพค่ะ
ปู่ว่าเอาแต่บายศรีเทพ
ค่ะ เอาบายศรีเทพก่อน นี่แหละ เพิ่นสายเทพ สายนี่แหละ
นี่บายศรี
นี่เด้อค่ะ ฝีมือ
แม่
ฝีมือนางนาคใหญ่ ไอ้ลักษณ์ ชื่อไอ้ลักษณ์นั่นล่ะ ก็เลยเอิ้นแต่นาคใหญ่เอิ้น
ค่ะ
นี่ล่ะลูกหลานนั่นแม่ครูนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผม
สวยงามหลาย เฮ็ดฝีมือล้วนๆ เด้ แกเฮ็ดเอาหมด จังซี่ก็แม่น
ค่ะ
แกเฮ็ด อันนั้นก็แม่น บายศรีเทพ บายศรีพรหม แต่ว่าปู่ว่าเนี่ยบายศรี เอาบายศรีเทพก่อนว่าซั่น
สิแม่นตามที่ปู่ว่าบ่ บายศรีสิถูกต้อง
ค่ะ เพิ่นสิสั่งเองอะนะ เพิ่นว่าเอาหยังเพิ่นสิสั่งเองปู่ โอ้ย จะแม่นงามหลายนะ มึงเนี่ย สวยงามหลาย นางสวยงาม
สาธุ สวยมากค่ะ
ขัน สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิมนต์ปู่ชีปะขาวของปู่ตา ปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานสิไปเว้าไปอัญเชิญปู่สังกัจจายน์ นิมนต์ปู่
เออ ในวันพอ
ครับผม
เอา ให้ได้ไปนะ ว่าบ่ไปให้จังนั้นมันสิเป็นการเป็นงาน
โอ้
มาหาเว้าหาว่า พอบ่ไปมันถือแล้ว
มันสิแล้วบ่เนาะปู่
ปู่ชีปะขาวกับปู่ตาบ่ไปมันถือแล้ว
ครับผม
คันบ่ไปเว้าให้มันก็บ่ได้ดอกเด้ ว่ามันจะของสิลงลงลงไปเว้าเอาบ่ได้เด้ ของพวกนี้ว่ามันของเล่นๆ หัวๆ เลย ของแท้เลย
ครับผม
ของแท้เด้ บ่แม่นธรรมดา คันบ่เชื่อไปยกเบิ่งลองเบิ่ง มันสิขึ้นบ่ บ่แม่นธรรมดาได้ พระสังกัจจายน์ น้ำหนักเป็นตันตัน
น้ำหนักเป็นตันตัน
น้ำหนักตั้งว่าหลายตัน มหาเฮงฮู้จักบ่ว่าเท่าใด
โอ้ย เท่าใดล่ะปู่
ปาทิโท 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 พระสังกัจจายน์ น้ำหนักมาหลายคัก หลายคัก หลายคัก หลายตัน ปาทิโท ปาทิโท มาหลายคัก 10,000 19,999 ตันก็มา ว่ามันธรรมดา
โอ้
999 สตางค์อีก
99 ตัน
ตันครับผม
ตันได้ ว่ามันสตางค์ได้ 19,999 ตัน
ครับผม
ว่ามันธรรมดาเลย
โอ้ย ก็สิลำบากอยู่แล้วปู่ คันสิหนักปานนั้นเนาะ
บ่กะหนักคันตัว
เครนใหญ่ก็ยกบ่ได้
เออ ว่ะ คันมันบ่หนักเขาก็ยกมาเล่นคันตัว
ตันหนึ่งก็ 1,000 กิโลเนาะ
เออ ว่ามันธรรมดาเด้ มันเอาขึ้นหนักขึ้นหยังเนี่ย
ครับผม
19,999 ตัน
ครับผม
เอามันธรรมดา เขาเอิ้นตัน
ครับผม โอ้
เออ ว่ามันธรรมดาเขาหยังวะ เอาขึ้นหนักขึ้นหยังเนี่ย ด้วยบุญบารมีของอีนางหลา พ่อสิพาไป ปู่ชีปะขาวเพิ่นสิไปเปิดเอง
ค่ะ
แต่งเครื่องเก้าให้มันเรียบร้อย เครื่องเก้า รู้จักเครื่องเก้าวะ
ครับผม
เอา เขาว่าไงเก้าดัง บักพร้าวเก้าหน่วย กล้วยเก้าหวี
กล้วยเก้าหวี
อันนี้ก็มีแต่เก้า อันนี้ก็มีแต่เก้า เก้าดี เก้าก็ดี 10 ก็ดี นั่นตัว
ครับผม
เก้าดี 10 ดี แม่นว่าไว้ความพาว่ะ
น้ำแดงเอาดีบ่ปู่
น้ำแดงไม่ต้อง
น้ำแดงไม่ต้องเอาไป
น้ำแดงไม่ต้องเอา มันไม่ใช่กุมาร
ค่ะ
เอาไปจังได้ มันมาไหม
บายศรีก็สวย ถูกแล้วนะปู่
บายศรีเทพ เรียบร้อย สวยงาม อีนางนาคใด อีนางนาคใดมาเฮ็ดไป
ค่ะ บายศรีค่ะ
เขาเอิ้นบายศรีเทพ
บายศรีเทพ
เอาบายศรีเทพคู่นั้นไปก่อน ไปว่า ว่าน่ะ เครื่องเก่าจะลืมเครื่องเก่าแล้ว
ลืมบ่ได้นะปู่ เครื่องเก่าเนี่ย
ลืมไม่ได้เครื่องเก่า ของดีมันจะลืมได้จังได ลืมบ่ได้เด้ เครื่องเก่า มันต้องใช้ คันว่าใช้ในงานมันบ่สำเร็จ มันต้องใช้ในงานเครื่องเก่า เออ ผลไม้ก็ต้องครบเก้าอย่าง เก้าดี 10 ดี เก้าดี 10 ดี พอดี พระสังกัจจายน์ก็นั่งรอเอกเอกอยู่หั่น
ปู่
นั่งรอเอกเอกอยู่หั่น
ปู่ครับ
เอ้า
อักษรยันต์ที่อยู่หินศิลาแลงองค์ปู่สังกัจจายน์ยังอยู่บ่ ที่ว่าปู่เห็นตัวน้อย
ๆ ตัวน้อยๆ นั่นๆ มีเก้าอะนะ
ครับ มีหก มีเก้า มีหก มีเก้าอีหยัง มีเจ็ด มีเก้าอีหยังล่ะ
ยังคือเก่านั่นล่ะ ยังคือเก่านั่นล่ะ ไปยังสิบ่ยัง มันก็อยู่หม่องเก่านั่นล่ะ เออ เบิ่งจังหนึ่งก็คือเก่า ก็ว่า
ครับผม
เบิ่งจังหนึ่งก็คือเก่า เบิ่งจักหนึ่ง อย่าพาเบิ่งอีกกันเด้อ
ครับผม
พอช่องเบิ่งใหม่กัน
เอาซอง
มันเป็นคือโตด้านดังจ้ะ
อ้าว แม่นที่ปู่เขียนให้อะค่ะ ยังเขียนคือเก่าบ่ปู่
เก้านั่นน่ะ เขียนเห็นเป็นเก้า
เขียนคือเก่าบ่ปู่ เขียนจังได๋ปู่
ทารักไว้ ทารักไว้ เก้า ว่าซั่น ทารักไว้ เท้านี่เก้า เก้า
เก้าคืออยากหลายเสียปู่ เก้าคือเขียน
เก้าหลาย เก้ามันหลาย
พิจารณา
ครับผม
เก้ามันหลายเนาะ มันจะไม่เถา
ครับ
ไม่จะเลขเก้าไหม ค่ะ เก้ามันหลาย แล้วถ้าเลขเก้า ถามว่าเลขตัวอื่นไม่ว่าอันนี้เก้า เก้า
โอ้
ไม่จะเก้า
โอ้
เลขหนึ่งเบิกไปว่างมากแต่ว่าแม่นนะ
โอ้
ไม่จะเลขเก้า
ครับผม
เขียนทักไว้นั่นจ้ะ ดัก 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 มันคือเป็นจังซั่น คันเลขสี่มันเป็นจังซี่เนาะ สี่มันเป็นจังซี่ แม่นบ่
ครับผม
คันเลขสี่ขอดหัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เขาขอดหัวก่อนเด้ เขาขอดหัวก่อน เบี้ยวมาทางนี้ เบี้ยวมาทางนี้ เออ เก้ากับสี่นี่
โอ้
เออ แม่นอีหลี แม่นเลขสี่อีหลี
ครับผม
ปกติเลขสี่เฮาสิขีดจังซี่เนาะ อันนี้ขีดขอดหัวก่อน ขอดหัวอวดไปทางพี้ เออ แล้วก็เฮ็ดจังซี่นะ ปั๊บ ขึ้นจังซี่ เท่านี้ว่าขอดดิ ถ้าขอดนี่เขาว่าหักเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเขาคือว่าขอด นั่นน่ะ พ่อเห็นจังซั่นน่ะ แต่ว่าเลขเก้าเห็นชัด
โอ้
เก้าเห็นชัดคักแน่ เก้าเห็นคัก เก้าเห็นคัก เลขเก้าเห็นคัก มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะสิไปฉะฉาง
แม่นปู่ เห็นแท้ๆ มื้อนี้
สิไปฉะฉางให้มันได้
เออ
ว่าอีหยังเป็นหยัง แล้วเที่ยวถามว่าเด้อ ถามว่าไปมื้อนี้พ้อของดี พ้อของดีแท้แน่นอน
โอ้
สาธุ
พ้อของดีแท้แน่นอน พ่อไปเปิดแล้วพ่อสิโชค บ่ไปหยังสิว่าโชค
ปู่ไปนำเนาะ
ก็ไปเปิดกันปู่ว่า เพิ่นนั่งรออยู่ เออ รอหลายตาลาไปเลย เอาแต่งเรียบร้อยแล้ว แต่ง
ครับผม
เรียบร้อย ไป พากันไป
ครับผม
พ่อแต่งโตกันแล้ว พ่อแต่งโตใช่ ถามว่าเอาไม้กันเฒ่าไปนะ ว่าเอา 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 บ่ได้ชักเนาะ ของบ่ได้เฒ่าเนาะ บ่ได้ชักแค่ยังไม้กันเฒ่า
เออ
ใช่เป็นบางเวลา บางเวลาหามันแค่ปู่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากเต้น
ครับ
พ่อก็ได้เอาลงไปให้นี่ สำหรับพ่อบ่ได้ใช้ ใช้จังไหนยางเพียงกี่ ของบ่ได้เฒ่าเนาะ แต่ว่าองค์อื่นเพิ่นเฒ่าเนาะ บ่เฒ่าแต่พ่อนั่นน่ะ แต่ว่าปู่ชีปะขาวเนี่ยแฮงบ่เฒ่าคัก
ครับ
หล่อคือหยัง ผู้งามอย่างงามงาม อย่างงามงาม บ่เฒ่าจักเทื่อเพิ่นน่ะ เอ้า พ่อกับบ่เฒ่าคือกัน แต่ว่าคนเห็นเฒ่า เฒ่าเห็นพ่อน่ะ แต่ว่าพ่อบ่เฒ่าเลย ใจพ่อบ่เฒ่าเนาะ
โอ้
ใจพ่อมักม่วนเนาะ ได้ยินเสียงลูกเสียงหลานพ่อก็ม่วนนำ ลูกหลานก็ม่วนนำพ่อเด้ ได้ยินเสียงเพลงเว้าได้ อีนางหลาว่า อีพ่อน่ะ เต้นเป็นตะกลองเงานั่นน่ะ ว่าซั่น รำถวายปู่พญานาค จ้างก็เฮ็ดบ่เป็น ทาเบิ่งพ่อสิเฮ็ดให้ ว่าไผเป็นไผ
เออ
เอาเด้อ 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 ว่าจังซี่ ไอ้ม่วนคักเลย อีนางนกเอี้ยง อีนางนกเอี้ยงแต่ยินกะย้อนนะ เอาเด้อ ว่าซั่น กินข้าวก็ พ่อกินข้าวก็พ่อก็เอาว่าซั่น บ่มีไผเห็นพ่อ ถวายได้ได้ได้กะเฮ็ดคือกัน
เออ
เฮ็ดกะเฮ็ดบ่เป็น กูตู่กลางตาง ได้สิเป็นลมตาย
เออ
คักแน่ เดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดให้เบิ่งดอก
ครับผม
เออ เอาเท่านี้ละ
ครับ
ฟ้าวพากันไป ไปแต่งแล้วลูกเด้อ เอาเจ้าเด็กแม่
ครับผม เอาตามนั้นเลยครับเด้อ เอารอเบิ่งบรรยากาศอยู่ปู่เททองนะครับเด้อ ต่อนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ